นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกะหล่ำดอกนะคะ ที่เขามีดอกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาบำรุงต้นกันนะคะเพื่อนๆ ให้เขามีดอกใหญ่ กว่านี้นะคะ ก็ให้สารอาหารเขาด้วย ธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ เป็นปุ๋ยหมักจากผลไม้กากผลไม้ ขี้วัวมูลวัวนะคะ แล้วก็ต้นกล้วย มีฟางนะคะ ที่แตนเคยทำปุ๋ยหมักนะคะ อันนี้ก็จะเอามาบำรุงต้นกะหล่ำดอกของเรานะคะ เราก็ไม่มีปุ๋ย อย่างอื่นนะคะ เรามีปุ๋ยที่เราหมักไว้ใช้เองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูดอกนะคะ ว่า ดอกเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ แตนก็มีอยู่3กระถางด้วยกันนะคะ ก็3ต้นค่ะ3ต้นนะคะ ที่เขาออกดอก ก็ไม่เป็นไรนะคะ อีกต้นหนึ่งยังไม่ออกนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเพาะไปเนาะ แต่เราก็จะใส่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้แตนก็ใส่ปุ๋ยหมักของเราที่เราหมักไว้นะคะ ก็ใส่ไปในกระถางดอกกะหล่ำนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน3ต้นนะคะ ต้นที่4นี้เขาเพิ่งจะเกิดนะคะ เกิดได้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนนะคะเพื่อนๆ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ เป็นน้ำหมักธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าดอกกะหล่ำของเราจะใหญ่แค่ไหนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นกะหล่ำดอกที่ยังไม่มีดอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามีอายุได้ประมาณ2เดือนกว่าๆค่ะ 2เดือนนะคะเพื่อนๆ 2เดือนหรือ2เดือนกว่าๆนะคะ แต่จำไม่ค่อยได้แล้ว ก็เริ่มที่จะโตนะคะ แล้วก็เรากำลังลงล็อตใหม่ไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกที่เริ่มที่จะโต เริ่มที่จะโตแล้วก็ดอกใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราบำรุงไปแล้วนะคะ กะหล่ำดอกปลอดสารนะคะ ก็เป็นพืชผักที่เราใช้หัวใช้ดอกเขานะคะ เอาไว้ผัดเนาะ ส่วนใบถ้าเหลือแล้วเราก็จะเอาให้เต่ากับกิ้งก่าที่เราเลี้ยงไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะได้เก็บกันแล้วค่ะ